เสียงพลังเข่ง
อ่า หน้าเชิด <laughs> เสร็จแล้วครับท่าต่อไปขูดมะพร้าวเนาะมือซ้ายวาง มือขวาจับ ค่อยๆสะบัดคอลงไป ทำ smooth smooth หน่อย10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 30 31 32 33 34 35 36ผมโดดไป ผมโดดข้ามไป
เห็นตั้งไหนเห็นตั้ง มตร
เสร็จแล้วคลายกล้ามเนื้ออีกข้างหนึ่ง
เมื่อก่อนพระอาจารย์เอานะ 30 เอาไป30จบไปเลย
คลายกล้ามเนื้อไป
นั่นตรงนั้นขึ้นกันเลยลอยบ้าง ไม่ขึ้น ใจหนักเกินกว่าที่กัน ห้องยา
คลายเสร็จแล้วปุ๊บท่าขูดมะพร้าว มือขวาวาง มือซ้ายจับนิ้วโป้งขูดไปสะบัดข้อไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 20 21 22 23 24 25 30 31 32 33 34 35 36เสร็จแล้วมาอยู่ตรงบนหัวของคนไข้เนาะ โม่แป้งครับผมใช้ส้นมือเนาะลงน้ำหนักตรงส้นมือ หมุนตามเข็มนาฬิกา หมุนหมุนหมุนสะบัดออก หมุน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 สะบัดออก หมุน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 สะบัดออก สัก3 รอบ ปึ๊บ เสร็จแล้วครบเสร็จแล้ว ท่าต่อไปท่าคอเนาะ เข้ามุมก่อน ปุ๊บ ยกศีรษะขึ้น ไว้ฝั่งตรงข้าม เชิดปลายคางขึ้นหน่อยนึงยืดให้สุด เสร็จแล้วมือขวาวางตรงกกหู มือซ้ายวางตรงไหล่ ยืดไปยืดไปเขาเก่งไหม เก่งไหมไม่เก่งอ่ะ ลงน้ำหนักไป แล้วทำอีกข้างหนึ่งครับเข้ามุม ยกศีรษะไว้ฝั่งตรงข้าม เชิดปลายคางขึ้นหน่อยนึง มือซ้ายวางตรงกกหูมือขวาดันไหล่ ยืดไป เก่งไหมไม่เก่งอ่ะ รอเพื่อนก่อนแป๊บนึง ทำเสร็จแล้วรอเพื่อนก่อนแป๊บนึง ได้กันไหมเอ่ย ไม่ได้ยกมือเลยนะให้พี่เลี้ยงไปดูให้วันนี้มีพี่เลี้ยงเยอะหน่อยนึง เสร็จแล้วท่าเทพนมครับ ท่าเทพนม ให้คนไข้อ้าปากด้วยนะครับ แทงลงไปตรงๆอึ๊บ อึ๊บ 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 ทำสัก3รอบ รอบ2รอบ3หัวไหล่นี่ ทีนี้ท่าเสริมครับท่าเสริมมาให้คนไข้ขยับลงมาครับ ขยับลงมาให้เอามือประสานท้ายทอย ให้ศอกกดศอกออกมาครับให้หัวชนกับพื้นเนาะ ให้ช่วงไหล่เปิด ครับช่วงสะบักตรงนี้เปิดออก เอาหัวถึงพื้นเลยนะ หัวทิ่มถึงพื้นเลย จะเป็นแนวนี้พอดีเนาะเสร็จแล้วขึ้นข้างบนครับ ขึ้นบนเตียงเลยยืนท่าแบบนี้เลย นะ ยืนแบบนี้เลย เสร็จแล้วทำเหมือนเทพนมเลยครับ มือวาง มือวางปึ๊บให้คนไข้อ้าปาก อ้าปากกดลงไปตรงๆกด ถึงแค่ครึ่งหลังตรงนี้เนาะ ตรงช่วงเอวนี้ไม่ถึงนะครับ อันนี้ศอกเปิดหมดเลย <laughs> คนไข้ ได้ไหม อ๋อ ยังไง
เหมือนเดิมไหม
แบบนี้
ต้องเอาตามแค่น่องก็พอ
แล้วก็
ต้องไปข้างหน้านิดหน่อย
ไปข้างหน้าหน่อย เอาใหม่
อ๋อ
การบอก
อ๋อมันไหล
ได้สามเมือง
โอเค
นี้เนาะ
น้องก้อนต่อ
แล้วก็ประมาณนี้
ดาวเย็น เตรียมตัวเสื้อ เก็บ
เหมือนได้ก๊อป
ท่าต่อไป ท่ายิงธนูเนาะ ท่าผีเสื้อ โอเคโอเค ท่าผีเสื้อครับผม ยังไงนะ3กดบิดกระแทกเนาะกดบิดกระแทกกดบิดกระแทกกดบิดกระแทก ช่วงสะโพกนี่ก็หมุนแล้วก็กด วันนี้เราทำสักรอบหนึ่งพอเนาะ เสร็จแล้วครับ ถ้ายิงธนู ยกขาขึ้นมาครับ ท่ายืนเนาะลืมท่ายืนกันหรือยัง มือสอดข้างล่างมือเอาไว้ช่วงสะโพกข้างล่างเนาะ นะ ถ้าซ้อนข้างล่างครับเอามือไว้ข้างล่างถ้ามือซ้อนข้างบนเอามือไว้ข้างบนครับ ปึ๊บ สองสามค่อยๆเลื่อนมือขึ้นไป1 2 3เสร็จแล้ว ทำช่วงบนนะครับ ซ้ายดันขวาดึง1 2 3เสร็จแล้วกลับมาทำอีกข้างนึงครับ มือสอดข้างล่างเอามือไว้ข้างล่างเนาะถ้ายืนกวาดขาออกงอเข่าเล็กน้อย1 2 3ทีนี้เอามือสอดข้างบน จับช่วงข้างบนครับสะโพกข้างบนเนาะ1 2 3เสร็จแล้วกดจุดเวยจง เช็คหาจุดก่อนงอข้อพับกดลงไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่อยๆปล่อย เสร็จแล้วเสียบคางหมู1 2 3 1 2 3เสร็จแล้วจัดเข่าด้านใน1 2 3จัดเข่าด้านนอก1 3ทีนี้ท่าเสริมครับท่านี้ท่าใหม่เนาะท่าเสริมเอาเข่าล็อกไว้ตรงขาตรงนี้เนาะไม่ให้เขาขึ้นมาอย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราประสานมืออย่างนี้ ประสานอย่างนี้เนาะ ประสานมือให้เป็นอย่างนี้ แล้วก็ล็อกตรงข้อปึ๊บ แล้วก็ดึงขึ้นตรงๆ เสร็จแล้วทุบส้นเท้าเบาๆ เสร็จแล้วทำอีกข้างนึงครับ หาจุดไว้จง กดไป10 วิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่อยๆปล่อย เสร็จแล้วเสียบคางหมู1 2 3 1 2 3เสร็จแล้วจัดเข่าด้านใน1 2 3จัดเข่าด้านนอก1 2 3ทีนี้ท่าเสริมครับ ล็อกขาไว้เนาะ ประสานมือจับส้นเท้าตรงนี้ข้อเท้าตรงนี้ ดึงขึ้นตรงๆ แล้วก็ทุบส้นเท้าเบาๆ ท่านอนคว่ำมีเท่านี้เนาะเสร็จแล้วให้คนไข้นอนหงายครับ
ไม่รู้ได้สกอปบ้างหรือเปล่า
นอนหงาย
ต้องให้อาจารย์แจ็คแก้ตอนเย็นทีเดียวเลย
กดจุดวีจง
เสร็จแล้ว
ชอบ
เรามาอยู่บนศีรษะนะครับคลายกล้ามเนื้อต้นคอเนาะ
ขยับ
ค่อยๆคลายกล้ามเนื้อต้นคอ
ขยับนี่ออกนิดนึงมันจะได้มีพื้นที่ครับ
เช็คดูว่ากล้ามเนื้อต้นคอเป็นไงบ้างตึงไหมเจ็บไหมตรงนี้เจ็บไหมลองสอบถามคนไข้ดู
เช็คดูต้นคอเป็นไง
คอร้อนๆเอ๊ะเมื่อคืนนอนดึกหรือเปล่านอนหลับสนิทไหม ค่อยๆคลายกล้ามเนื้อไปครับ เสร็จแล้วมาเช็คกำลังแขนครับ ยกแขนขึ้นให้คนไข้ยกแขนขึ้นเช็คกำลังแขน เสร็จแล้วเช็คดู มีกำลังไหม เสร็จแล้วเข้ามุมครับมามุมขวากันเนาะ
ครับ
ยืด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 โทษทีครับ
ตัวเอ็กก่อน
แสดงว่าจำได้นะเนี่ย แหม ยืดไป 1 2 3ยืดขึ้นตรง 1
ต้องลง
2
ย่อครับ
3
แล้วก็ย่อลงแล้วก็ไปทางซ้าย
เสร็จแล้ว
ครับ มา
เข้ามุมเลยเมื่อกี้เราเช็คกำลังแขนไปแล้วเนาะ
ย่อครับ
ทีนี้
สบาย
มือขวาจับฐานกะโหลกครับมือซ้ายจับปลายคาง เชิดคางขึ้น45องศาเนาะ เขาเก่งไหมไม่เก่งก็ สะบัด ลงเฉียงๆไป ใครไม่ได้เรียกพี่เลี้ยงเลยนะครับ ให้พี่เลี้ยงดูได้เลย
เยี่ยมโอ้ลั่นเลย
ทำเสร็จแล้วเช็คกำลังแขนครับเช็คกำลังแขนอีกรอบหนึ่ง อืด อืด
ง่าย
มีกำลังไหมมีกำลังไหมแตกต่างกันไหม
แตกต่างรอบร่างเลย
เสร็จแล้วเข้ามุมครับอีกข้างหนึ่งทำอีกข้างหนึ่งเนาะ
หักอีกข้างหนึ่ง
ทีนี้มือซ้ายครับนั่งยองๆหน่อยเนาะมือซ้าย จับฐานกะโหลกมือขวาจับปลายคางยืด ยืดเขาเก่งไหมไม่เก่งก็ สะบัดไปเลยเนาะ เสร็จแล้วมาเช็คกำลังแขนอีกรอบหนึ่งเท่ากันหรือยัง เสร็จแล้วมาฝั่งขวามือครับ ฝั่งขวามือท่ากอดเนาะ ให้เขากอดอกเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้
ไม่อะไร ขาว
เสร็จแล้วครับ คนไข้ถ้ามันอยู่ตรงหลุมให้เขาขยับลงมานะ ให้เขาขยับลงมาหน่อยนึง โอเค เสร็จแล้วมือซ้ายครับพลิกตัวเขาขึ้นมา ไม่ต้องยกขามาด้วยนะ มือขวาครับหากระดูกสันหลังเนาะ เจอไหมเจอแล้วเราก็ทำมือเป็นกดไลค์เนาะ พลิกตัวเขานอนกลับไปครับ หน้าแขนจะแนบลงไปเลยเนาะแล้วก็กดลงไป
ไม่วางมือนี้เลย เออได้
ทีนี้ก็เลื่อนลงมา พลิกตัวเขานอนกลับไป
สาม สุดยอด สี่โอ้โห
ไม่ศอก
โอ้โห
ต้อง
ผ่าน
กอดให้มันเป็นสามเหลี่ยม
เยี่ยมเลย
วานไปแอบดูเทคนิคมา
ครับ
ก๊อกเลยก๊อกเลย หลบแดดแป๊บนึง
ตากแดด
แต่ผมไม่ได้
ได้กันไหมไม่ได้เรียกพี่เลี้ยงเลยนะให้พี่เลี้ยงไปดูเลยท่านี้อาจจะยากหน่อยนึงเนาะ
จริงๆเมื่อวานแขน เมื่อวานที่หมอแจ๊คบอก
ก็ยังแซวกันบอกว่าก็อย่างเงี้ยคนไม่มีเมียกอดไม่ถนัด
ได้ไหมเอ่ย
ตรงนี้จะกดยากหน่อย ข้างบน
เสร็จแล้วครับให้ยกขาขึ้นเช็คกำลังขาครับผม เช็คกำลังขาเนาะ มีแรงไหม เช็คดู เสร็จแล้วให้คนไข้ตะแคงครับตะแคงมาทางเรา ยกขาเขาไว้ หน้าขากดเข่าไว้เนาะ
จับนี่ก่อนจับไม้
หน้าขากดเข่าไว้เสร็จแล้วดึงแขนให้เขาเปิดหัวไหล่ขึ้นมา
เออ
เสร็จแล้วทำเป็นท่านางงามอย่างนี้เนาะ ให้หน้าเขามองบนเพดาน มือสอดไปมือซ้ายสอดกันหัวไหล่เขาลงมามือขวา ลงน้ำหนักครับ โยกไปเก่งไหมไม่เก่งไปเลย
มือสอดโอเค
ได้ไหม
ไม่ได้
เสร็จแล้วเช็คกำลังขาครับ
ภูเขา
เช็คกำลังขาอีกรอบนึง
ภูเขา หมู
อึ๊บ พอเสร็จแล้วครับทำอีกข้างหนึ่ง หน้าขาดันเข่าเขาไว้เนาะล็อกเข่าไว้
มันอันเหมือนเราบิดด้วยครับ
ดึงให้เปิดไหล่ขึ้น
แรงตรงนี้นะ ต้องออกแรงตรงนี้
เอาหน้าเขามองบนเพดาน
อันนี้ประคองเฉยๆมั้ง
เสร็จแล้วครับมือซ้ายมือขวา ค้ำไว้เนาะมือซ้ายลงน้ำหนัก
แต่มันลั่นแล้วตั้งแต่ตอนจัดท่าไปแล้ว
รู้สึกบิดไหมครับ บิดอยู่ไหมครับ
เก่งไหมไม่เก่งก็
เห็นตัวนี้ข้อเท้าไปอยู่ช่วงเหนือเข่านิดเดียว
ได้กันไหมเอ่ย
แล้วก็
ไม่ได้เรียกพี่เลี้ยงเลยนะ ระวังตกเตียงนะระวังตกเตียง เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเนาะเดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนแป๊บนึงเนาะ
ตัวนี้ไม่ต้องออกแรงตรงนี้ ออกแรงแค่ตรงนี้ เหมือนตัวนี้ประคองไว้เฉยอะ เออ เออ ตัวนี้ลั่น
โอเคครับเสร็จแล้วก็ให้เขา ลุกนั่งครับผม ตะแคงลุกขึ้น ท่าไหน อันนั้นเดี๋ยวมันต้องใช้เตียงประกบกันครับใช่ ยังไม่ถึงครับ ฮะ ใช่อันนั้นเอาเป็นท่าสุดท้ายเนาะ เดี๋ยวเอาเป็นรอบสองก็ได้เพราะมันจะได้ไม่ต้องขยับเตียงออกขยับเตียงเข้านะครับ ตะแคงแล้วก็ลุกครับท่านั่งแล้วเนาะ หันหน้าไปทางนู้น
มาทางไหน หันหน้าทางเข้ากันแล้วก็ได้
ฝั่งนี้ก็หันหน้ามาทางนี้เนาะ